ท่วมแล้วครับพี่น้อง ท่วมแล้ว มาแล้ว ท่วมแล้ว 2 มื้อได้ผล นี่คันนานะเนี่ย นี่คันนา คันนาไปนู้น เดี๋ยวท่วมแล้วนะ ท่วมฮอดยอดเลยครับพี่น้อง ยอดข้าวนี่ท่วมเลย <laughs> วันนี้นะ เอาไว้ให้น้ำเหยียบหญ้าจักมื้อสองมื้อนะครับพี่น้อง ให้หญ้ามันเหยามันตายนะครับ ผมจั่งสิปล่อยน้ำออก น้ำก็มาเรื่อยๆครับ น้ำเนี่ยมาเบิดนะ ของนู้นจะสูงกว่า ก็จะไหลลงมา ทางสูงก็จะไหลมา ไหลไปเรื่อย ท่วม แต่ว่านี่ก็ปล่อยอยู่กันพี่น้อง ปล่อย ปล่อย หม่องใดมันเกิดก็ปล่อยมันออกไป บ่ให้มันจนมากเกินไป แต่ก็จะอยู่ประมาณเนี่ย ให้มันท่วมจัก 3-4 มื้อ ให้มันฆ่าหญ้า เหยียบหญ้ากัน ให้หญ้ามันเหยาตาย หลังจากนั้นผมก็สิปล่อยเอาปกตินะฮะ ตอนนี้ก็ตกได้ใจ บรรยากาศเนาะ ก็อึมครึมตลอด โอเค โอเค ฝนดี ฝนดี นี่ก็ท่วมพี่น้องนี่ อันนี้ นี่เป็นถนน ถนนคู่ใหญ่แล้วเนี่ย ถนนคู่ใหญ่ฮะ นี่ก็ท่วมมา ไหลล้นปั๊บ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 อยู่พี่น้อง ปลาก็หลาย อู้ พู้นน่ะ ปลาน้องปลาน้อยวิ่งกันผ่าน <laughs> ปลาซิวปลาค่อเบิ่งครับ โอ้ ปลาซิวพี่น้อง ปลาซิว เห็นบ่ เห็นบ่ ไปเบิดแล้วปลาซิว โอ้ ปลาซิวหลาย ปลาซิวมานำน้ำเมื่อคืนนี่วะ โอเคครับพี่น้อง ท่วมได้ใจ ท่วมได้สะใจ โอ้ รอมา 2 เดือน ได้ผล ได้ผล บรรยากาศกัน มื้อนี้ได้ข่าวว่าสิมาอีก โอ้ย ท่วมอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ท่วมคัก อุ้ย คักคักคักแน่ คักแน่ สุดยอด สุดยอดพี่น้อง สุดยอด สุดยอด เอาส่ำนี้ก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ